หวยเนี่ย เอ่อ มันเป็นเรื่องของการที่เรา มันเป็นความหวังนะครับ หวยนี่คือความหวัง นะความหวังที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ นะ แต่เนื่องจากเราอยู่ในระบบทุนนิยม คนมีหกสิบล้านคนเนี่ยถูกคนอื่นโฆษณาอย่างโต ทำให้คนอื่นเกิดความโลภอยากมีและอยากมันเกิดการเลียนแบบ นะครับมันจะเกิดการเลียนแบบโดยอัตโนมัติการซื้อหวยหวังที่จะเป็นเหมือนเขา นะครับถามว่าผิดบาปไหม ถ้าเราเล่นแล้วไม่เดือดร้อนนะครับ มันก็คงไม่เท่าไหร่แต่จริงมันก็บาปอยู่ดีบาปเพราะอะไรสังเกตเมื่อเราซื้อหวยปุ๊บความหวังของเราจะไปอยู่ที่หวยนะ จริงไหมครับ มีหวยอยู่ในกระเป๋าในความหวังเราคิดเลยถ้ามันถูก ใช่ไหมเห็นหรือเปล่าความหวังของเราไม่ได้อยู่ในพระเจ้าแต่ความหวังของเรามันอยู่ที่หวย ดังนั้นหวยมันจึงกลายเป็นพระเจ้า นะที่เราไม่รู้เพราะผมไปมิสซาตลอดนะไปมิสซาแล้วซื้อหวยทำไม ก็เผื่อพระเจ้าจะเป็นช่องทางให้พระเจ้าให้เงินผมบ้าง พระเจ้าจะต้องพึ่งหวยเหรอพระเจ้าเก่งกว่าหวยเยอะพระเจ้าต้องพึ่งหวยเหรอ ก็ไม่แน่หรอกอ่ะ ถามว่าซื้อหวยแล้วหวังอะไร อ่าหวังรวยนี่ จริงๆแล้วคนซื้อหวยจริงก็คือหวังจะมีความสุขเท่านั้น โดยหวังว่าเมื่อมีเงินแล้วเงินจะนำพาซึ่งความสุขเพราะอยากได้อะไร ตัวเองก็จะได้ นะครับ แต่จริงแล้วเขาจะไม่ใช่ความสุขจริงๆเพราะมันจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาไอ้ตัวนี้ก็จะมีความสุขและจะมีความทุกข์มาเพราะมันไม่ได้มาจากพระเจ้ามันจึงไม่เพียว ไม่เพียวเมื่อไม่เพียวมันก็จะมาพร้อมกับกิเลสและทำให้เราวุ่นวายดังนั้นการซื้อหวย คือการที่เราฝากความหวังไว้กับแผ่นกระดาษหนึ่งใบ และเราสามารถที่จะยกย่องแผ่นกระดาษนั้นให้แทนพระเจ้าได้ด้วย แต่บางคนบอกว่าพ่อผมซื้อผมก็ไม่คิดเลยเนาะผมก็ซื้อมาอย่างนั้นแหละแน่นะ ถ้าซื้อมาแล้วหนึ่งกับสิบหกอ่ะเปิดดูนะเนี่ยต้องรีบเชียร์อ่า ยกเว้นแต่ซื้อแล้วแบบประเภทซื้อโดยที่ไม่ไม่หวังจริงมันมีนะ ที่สงสารคนขายอ่ะก็โอเค สงสารคนขายแล้วก็ซื้อโดยที่ไม่ได้ต้องเลือกว่าจะเป็นหวยอะไรก็เอามาเถอะเอามาเอาไปจะได้มีกินอะไรอย่างเงี้ยโอเค หวังอีหวังนะก็หวังจะถูกอยู่ดีเลยต่อให้ซื้อเพื่อสงสารคนขายก็เถอะดังนั้นการซื้อหวยมันคือการเอาแผ่นกระดาษหนึ่งใบแล้วมาแทนพระเป็นเจ้านั่นเองเราหวังในแผ่นกระดาษแต่เราไม่ได้หวังในความเมตตาของพระเจ้า และคนไทยปัจจุบันกำลังถูกหลอกให้พยายามรวยทางลัด เราไม่เน้นความพยายาม แต่เราเน้นความสะดวกสบายแล้วได้มาแบบทันที เพราะฉะนั้นปัจจุบันปัญหามันอยู่ตรงไหนปัญหามันอยู่ที่ว่าเมื่อเห็นเขามีเราอยากจะมีแต่เราไม่พยายามเหมือนอย่างที่เขาพยายาม เราไปเน้นความสำเร็จ บี อี ซี นะครับใครใช้ บี อี ซี บี อี ซี เรากำลังอยู่ในกฎเกณฑ์ตัวนี้อยู่ นะครับ เรียก บี อี ซี นะครับ บี อี ซี คือกลุ่มแบ่งปันพระวาจากลุ่มนี้ดีมาก แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยเราไปดูความสำเร็จจากประเทศที่เขาทำกันมาสี่สิบปี เขาทำกันมาห้าสิบปี และเรากะจะเสร็จภายในห้าถึงสิบปีนี้ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง นะครับเราควรจะให้กำลังใจกันเป็นยุคๆไป ฉะนั้นปัจจุบันประเทศไทยจึงมีเครื่องรางของขลังมากมาย เครื่องรางของขลังมีไว้ทำไมมีไว้เพื่อเราจะได้มีทันทีรวยทางลัด ดังนั้นประเทศไทยของขลังเนี่ยจึงสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเมื่อวานนี้ก็คุยกับแม่ชีคนหนึ่งเป็นแม่ชีพุทธ บอกประเทศที่เป็นศาสนาพุทธอย่างประเทศเนปาลประเทศศรีลังกาอินเดียไม่มีวัตถุมงคลนะครับ ไม่มี มีแต่ประเทศไทยนี่แหละครับ เอาไปให้ประเทศเหล่านี้ดูเขาก็บอกว่า ประเทศไทยไม่มีพวกนี้เลย นะครับมีรูปพระพุทธเจ้ามีมีปกติติดฝาผนังแต่ไม่มีเครื่องรางของขลังปลุกเสกศักดิ์สิทธิ์ไอ้โน่นไอ้นี่ประเภทเสกไปโอ้โหเขาบอกประเทศไทยเจริญมากเลยศาสนาพุทธ แล้วก็บอกเขาบอกมันมันน่าเศร้าอ่ะน่าเศร้าก็คือเราก็ติดตรงนี้เนี่ยเราไม่พยายามที่จะทำแต่เราพยายามที่จะหา ดังนั้นเวลาใกล้หวยออกจึงมีคนที่เสาะแสวงหาว่าเจ้าแม่องค์ไหนดัง สมัยก่อนที่ไหนเนี่ยเฮี้ยน คนกลัว ปัจจุบันที่ไหนเฮี้ยนผีกลัว ขอให้มึงเฮี้ยนจริงเหอะกูไปแน่นอน หัวหวย เพราะฉะนั้นนี่คือนิสัยคนไทยแล้วเราถูกหล่อหลอมแบบนี้ หล่อหลอมแบบนี้เพื่อหวังจะได้รวยในระยะสั้น ยาบ้ามันจึงไม่มีวันหมด เพราะเรายังถูกหล่อหลอมแบบนี้ว่า รวยโดยไม่ต้องพยายาม ดังนั้นการค้ายาบ้ามันมาจากฐานตัวนี้จากฐานของการที่อยากมีอยากรวยแต่ไม่พยายาม เพราะค้ายาได้เร็ว ซึ่งติดคุกเป็นแถว ร้อยละเก้าสิบที่พ่อไปทำมิสา ค้ายา จริงๆพ่อจะพูดเก้าสิบเก้าด้วยนะ คาทอลิกที่อยู่ในคุก ก็แน่นอนพ่อทำมิสาคาทอลิก เชื่อไหมว่าเขาอยู่ในคุกเนี่ย เขาอยู่ในคุกร้อยละเก้าสิบเก้าขายาทั้งผู้หญิงและผู้ชาย นะครับ ปรากฏว่าตอนค้ายาหน้าตาซูบซีดกินไม่ได้นอนไม่หลับคอยขายคอยหนีคอยขายคอยหนี อยู่ในคุกอ้วนหัวกลม ไม่ต้องหนีใครอีกแล้วพ่ออยู่ในคุกสบายแล้ว นะ แต่ที่จริงแล้วก็คือว่านี่มันคือวัฒนะไม่ใช่มันคือชีวิตคนไทยที่ถูกหล่อหลอม ให้เราอยากมีอยากได้โดยไร้ความพยายาม ตรงนี้แหละมันทั้งการเล่นหวยเล่นหวยมีทุกประเทศนะครับ แต่ประเทศไทยคลั่งไคล้ที่สุดนะครับ ดังนั้นเราจึงเห็นมีวิธีการมากมายที่จะได้หวยมาให้มันได้ และมันส่งผลให้ชีวิตของเรานั้นตกต่ำลงตกต่ำลงตกต่ำลง ถ้าคุณถึงขั้นไหว้ศพควายพิการตายได้เมื่อไหร่ แสดงว่าชีวิตจิตของคุณมันต่ำลง ระดับนั้นแล้ว ควายตายนะครับและควายตัวนี้พิการด้วย เราไหว้เนี่ย มีหน้าเหมือนคน เหมือนเขาควายพิการหน้าเหมือนคนเวลานอนไม่นอนเหมือนควายนอนแผ่ขาพุงปิ้น เหมือนคนอ้วนเลยพ่อ อืมเอาเถอะ ควายมันแย่ขนาดไหนเราแย่กว่าควายที่ดูกันแล้วกัน มนุษย์ถึงกว้างขั้นไหว้ควายแล้วไหว้ควายที่ทำนาให้เรามันก็ยังพออนุโลม ไหว้ควายที่เกิดมาแล้ว พิการ ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วตายแล้วด้วย ชีวิตจิตของคุณแย่ยิ่งกว่าควายตัวนั้น เพราะเมื่อเราไหว้แสดงว่าเรายกเขาสูงเนี่ย การไหว้คือการยกสูงนะครับนับถือนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ยกสูงก็คือมันต่ำกว่าสิ่งที่เขายกเขาต่ำกว่า แล้วคนไทยพอข่าวอย่างเนี้ยเราออกหนังสือพิมพ์ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือเราถูกแล้วอย่างแรกก็คือเราถูกกล่อมแล้วขั้นแรก อย่างที่สองถูกเผยแพร่ ทำให้คนรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ปกติ จริงๆมันก็คือการถูกถูกหลอกเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกถูกครอบงำโดยรวม อ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็รู้สึกเฉยๆเพราะถ้าเกิดข้างบ้านเราเราอาจจะไปดูก็ได้เราอาจจะยกมือไหว้ทีนึงก็ได้เผื่อจะมี เพราะเรารู้สึกเขาก็ทำกัน และคนไทยเป็นอย่างนี้ต่างชาติมาอ่านหนังสือพิมพ์ไทยเขายังงงเลย เราไม่กล้าแปล เพราะถ้าแปลมันจะอายมากเลยไหว้ควายนอนอืดตายอ่ะ แต่แม่บอกเราก็บอกว่าแค่ควายตายเพราะมันคือควายตายควายมันเกิดอภิการเราไม่บอกว่าคนไทยไหว้อย่างนี้ ถ้าบอกมันคงจะขำตายเลยแต่บอกคนไทยเหรอมันจะดูถูกเรายิ่งกว่านั้น และมันเป็นสิ่งที่เผยแผ่ออกไป ให้เห็นดังนั้นจิตวิญญาณของคนไทยณปัจจุบันมันจึงต่ำ เพราะไม่ได้ด่าใครแต่เพราะผู้สถานการณ์ปัจจุบันมันทำให้เราเห็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ด้วยกันยากขึ้น ยากขึ้น ดังนั้นเราจึงทำร้ายกันง่ายขึ้น เราจึงฆ่ากันง่ายขึ้น เพราะปัจจุบันศักดิ์ศรีของเราต่ำต่ำมาก เราลดศักดิ์ศรีที่ศักดิ์ศรีเรามีเหมือนเดิมแต่เรามองไม่เห็นเราลดกันเราก็เลยทำให้คนทั่วไปนั้น กลายเป็นบุคคลที่ ข้าแย่เองก็แย่และที่สำคัญเองแย่กว่าข้า ถูกไหมปัจจุบันเราไม่ได้มองว่า เราแย่กว่ามันเองก็แย่แต่เองแย่กว่าข้า คนไทยเนี่ยเราไม่ค่อยยกย่องกัน ใช่เราไม่ค่อยยกย่องเราไม่ค่อยเชิดชูเราไม่เคยที่คิดที่จะ ชื่นชม มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าทำอย่างนั้น ตอบอิจฉาไปทำงานหนัก แล้วมันเป็นนิสัยคนไทยจริงๆเราไม่ค่อยชื่นชมพอไปต่างประเทศเนี่ย ทำนี้ทำอย่างนี้ชื่นชมเป็นว่าเป็นเลยเราจะชื่นชมอะไรกันนักหนา เขาจะให้เกียรติจะชื่นชมนะเราพูดเนี่ยโอ้ยเขาจะบอก ภาษาอังกฤษผมก็แย่นะบอกดีมากเลย ให้กำลังใจตลอดอ่านภาษาอังกฤษอ่านผิดผิดถูกถูกก็ยุ่งเยี่ยมมาก นะโอ้ยอยู่นี่เยี่ยมมากเลยใช้ได้เลย มันก็ทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจ อยู่เมืองไทยอ่านภาษาอังกฤษเย่อ่านเบื่อ มันยืนจะอ่านแล้วมันก็หัวเราะเยาะ อ่านมึงมึงอ่านแล้วมึงท่องเลย อ่านดีมันก็บอกว่าท่อง เออ มันก็ด่าอิจฉาความอิจฉาคนไทยมันใหญ่ นะแต่จริงๆแล้วเราจะต้องแบ่งปันกันและกันดังนั้นเราเนี่ยจะต้องแผ่พระพรออกไปเพื่อยกระดับจิตของคนไทยให้สูงขึ้น นะครับตอนนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองไทย